สบายดีท่านผู้ชม มาพบกับช่องสาวยู้ บ้านนา channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวยู้ก็มีโอกาสมาหลิ้นมาเยี่ยมมายามหาเอื้อยน้อยนั่นล่ะ โดนบ่ได้มาล่ะ มาถามข่าวข่าวว่าเป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่เนาะ มาบ้านกวนคุ้ยท่านผู้ชมเอ้ย มาครั้งนี้อะ สบายดีเอ้ยน้อย
สบายดี
เป็นนะเด้ย สบายดีอยู่บ่ ไปเห็นเดียวโดน
เออ ก็สบายดีแล้วเนาะ อยู่แบบนี้แหละ
<laughs>
<laughs> ผัวบ่เสียแล้วเลยก็แล้วแหละ
ผัวปะเสียแล้วเนาะ
ผัวบ่ตายแล้วบัดนี้
อยู่นำลูกสองคน
อยู่นำลูกสองคนนั่นแหละ
ผู้กกเข้าม.2 เนาะ
ม.2 ม.2 ลูกกก ไปเฮียนแตะน้อยนี่บ่ไป
เป็นเดี๋ยวจะไปไฮ่ไปนาบ่เดี๋ยวนี้ ไปสวนบ่ มีสวนมันคือว่า
มีผู้เฒ่า
งามอยู่บ่มัน เจ้า เฮาลืมถาม
โอ้ย มันบ่จะงามปานใด มันตายตอนนั้นเด้
ตอนบ่มีแดด บ่มีฝน
เออ
ตอนนั้นมันเพิ่นก็ตายเด้
ตายหมดละ
บ่มีฝนตอนปลูกทำอิด
ห่างปานนี้เจ้าเพิ่นขึ้นมากว่า
โธ่
ตายหมด มันห่างอีหลีเด้มัน คือมันบ่ตายแล้วมันงามอยู่
บ่ได้แซม บ่มีเนาะ
แซมมันบ่มีลำปีนี้มันอึดไผก็อึดได้
บ่มีลำ
แม่น แล้วบ่ได้แซมมัน
กว้าง กว้างอยู่บ่เพิ่น
มันบ่ได้กว้าง เฮาถางผู้เดียว ได้ไร่อันนั้นได้เท่าใด ได้ไร่หนึ่งเท่านั้นนะ
<laughs>
เอาในถางผู้เดียวนะ เอาละ
แบบเฮาถางเท่าใดละ ไร่ส่ำนั้นบ่ หรือตามเพิ่นปันให้
เออ เพิ่นปันให้แล้ว หากเฮาถางบ่ได้
เออ ถางได้จะก็เฮ็ดฮั้วส่ำนั้นปลูกก่อน
เอ้า ถางได้เท่าใดก็เฮ็ดฮั้วส่ำนั้นแหละ ในทางผู้เดียว แล้วก็แล้วเลยส่ำนั้นแหละนี่นะ เดี๋ยว
ลำมันเอานำผู้ใด
ลำไปหาคอพุ่นเลย บ้านเตนไปทางพุ่นเหาะเหาะน้ำหมู่เบอร์ เออ
เฮาเลยบ่ฮู้เนาะ
เออ
หมู่เฮาอะ มันมีลำมันหลายเลย มันจน
อีหลีนะ ปอเมียนางว่า โอ้ย ก็เฮาก็ยังบ่อยากพอเลยเออน้อยว่ะ
เออ ของอีหลีก็อีหลีมันไปปลูกอยู่บ้านอันบ่อน บ้านผาแคนมันไปปลูกเอง มันเอาลง
ปลูกอยู่พุ่นมันค่ะ
หักงามได้ของมัน เป็นน้ำดินก็บ่จัก
จักเลย เฮาเลยดินใหม่เลยนะ
มันก็ดินใหม่อะงาม แต่ลำเห็นท่าเห็นมันถ่ายลง
ตกมันกระดักกระดอมันก็ตายทั้งหมดเลยนางเอ้ย
โธ่
ฝนดุโพดปีนี้หั่น บ่น้ำหึมก็ตายหมดเลย
เอาใจยากเนาะ
มันก็เจ้านี่มันปลูก ก็เจ้าปลูกมันตายแล้วมันหึมเลย น้ำลายพวกบ่ได้ได้ เฮ็ดบนโพนมันนอนมันบ่ตาย
มันอันนี้นะ เฮากินแบบสมมุติเฮามาต้มหวานหรือนึ่งกินก็ได้อยู่บ่เอ้ยน้อย
กินได้เฮาได้
ได้อยู่เนาะ
เฮามานึ่งเขามา
เออ เขาเฮาไปใส่ปุ๋ย เออ ไปใส่เคมีคือเขาเนาะ
ธรรมชาติ
เคนเฮาใส่คือเขาจั่นบ่กล้ากินเนาะ เขาแบบเขาฉีดหั้นนะ
เจ้าละฉีดยาเฮา
เขาปลูกหลาย
กินได้กี่ปีนะ ต้มหวานแบบนึ่งกินลูกเฮากิน
เออ หลายแม่นความ
ได้ ก็พันเตี้ยหันละเบ้อมาหาคอหมูอะไร คอก็ยังเหาะเหาะถึงมันเต้นแต่ว่า หมดแล้วคนนั้นก็หมดแล้ว
อืม
แล้วก็ปะ
เอามาลิ้นพี่นะเฮ้ยเป็นไข้บ่เห็นเดี๋ยวโดนนะ
นี่นะ
จ้อยกับจ้อยกันกับจ้อยเข้ากันบ่สบาย
เออ อ๋อก็ไม่ก็คือเดียว
<laughs> เป๊กอีกบัดนี้เอ้ยน้อยกับจ้อย
เออ เออ
คนจ้อยคนจ้อยมาปะทะเดียว
อืมเข้าใจ เออ มีแต่คนใจอยู่ค่ะ
มีแต่มันบ่ในสวนจะไปปลูกอัน
อ่ะมีแต่มัน
ปลูกเครื่องปลูกกระจับบ่
ปลูก มันตายได้นางหน่วย
โธ่
แมงเฮาปลูก หมัก ไปทางหบวบไปทางมันตายหมดได้บ่อยู่ได้เขาว่าปลูกบ่ได้ปนเดียวกับมันหันเขาจะปลูกแล้วไว้ไผมันเขาบอก
เออ เฮาคิดว่าคือแบบเฮาเฮ็ดสวนธรรมดาแล้วปลูกแล้วมันขึ้นตาม
อาอย่าว่าปลูกใส่เดียว ยาน้ำมันตายได้ ของเฮาสิได้เฮาปลูกยังแม่นง่ายมักอึมักไปทางเพชรตายจนหมด
บ่ได้กินซ้ำเนาะ
บ่ได้กินซ้ำ
เฮ็ดคือเฮาปลูกตามไร่ทั่วไปสิซ้ำสิกินเนาะ
เออ
แบบดินไหม้
พอได้กินดินไหม้นะ
ดินไหม้นะเฮาปลูกมันพอได้
อันนี้ย่านนะจะตายจนหมด เฮาบ่ได้กินกับตัวยอดมาซ้ำ
อื
ตัวเขาปลูกทางหากมันได้กินนะเขานะ
ม
แม่คือมาเตงไปทางเฮาบ่ได้กิน ก็จะที่จนใส่เป๋าเขา อ้าวแล้ว
หน่อไม้หน่อแมงนี่หาแถวโดยหาแถวแคมไร่ยังบ่
ไปหาแคมจุบอนบริทางบ่ถึกแล้ว
ยังอยู่บ่แม่นบ่ทางหมดป่าแล้วบ่จ๊ะ
มันบ่อยากมีแล้วมีแต่หาหน่อไม้ไผ่แคมห้วยมันนะกิน
นั่นเด้ แม่นแล้วล่ะ
มันบ่มีแล้ว
แถวเท่านั้นคือเดียวเขาทางป่าหน่อไม้กระแสนจนบ่มีบ่อนหาแล้วได้
เขาทาง
เขาทางปลูกมัน
นี่คือเดียวเขาทางอีกปีนี้ปีหน้ายันหมดในกวนหันบ่มีเลยบัดนี้ แล้วนะ บ่ได้ปลูก หน่อไม้ก็จะอึดละ
เจ้าเฮ็ดบุญหาลาวแล้วบ่
ยังบ่มีเงินให้เบอร์ แม่ว่าคันได้เงินจาก3 ล้านนี่เฮาเฮ็ดเบอร์
เฮ็ดบูชาอยู่วัดเฮ็ดอยู่วัดเลยบ่
เฮาเฮ็ดอยู่วัดหั่นแหละ2-3 ล้านละเบอร์เครื่องเดี๋ยวนี้มันแพง ปัดซื้อให้แนวหมู่กินเด้ แนวชื่อคือของใครแน่ เฮาก็ยังให้หมู่กินเด้อเฮ็ดอยู่วัดว่าก็ได้เหล้ายาเด้ บ่ทันเฮ็ดแล้ว แม่เฮาว่าเชื่อน้องเขา เฮาบ่ทันเฮ็ดแล้วเฮาจักปีใดแล้วเฮามีเฮาว่า
อืม
ยังบ่มีใครหาละ เพิ่นว่าอยู่ดับอีมันยังเป็นไปซั่นเฮาบ่จักในหาบ่คือหมู่อะ
อืมแม่นแล้ว
เฮาบ่เป็นหาเฮาอะ จักปีใดแล้วจันลูกมันใหญ่ก็บ่จักมันแล้ว มันไรก็ได้เงินจากล้าน ให้เฮามาซื้อเครื่องเอาไว้ซิก่อน นี่ชื่อพริกแบงนัวก็ยังยาก หัน
เครื่องคู่มือนี่มันแพง
เครื่องแพง มันบ่มีแล้วใน4-5,000 เดี๋ยวนี้ฮะ ระดับ10 20หมอหนึ่งก็70
อืม
เฮาถามมันได้ มวยก็28
แบบนั้นล่ะ คุกฉากแผวยังไม่ไล่
อ้าวบ่ได้ไล่แล้วแค่แล้ว คกเขาก็รับ50แล้วเฮาถามหัน
ชาอยู่อันเฮาเห็น อยู่วัดเห็นเขาไปบูชาเอากองบุญน่ะนะ กองหนึ่ง500,000
นั่นแหละ
บูชาแล้วเฮ็ดเลยหั้นนะหรือว่าบูชา อันเขาบูชานั่นแหละเขาบูชาเอามาแล้วเขาเอามาเฮ็ด
บูชาเขาแบบเฮาแจกใส่มิ่งก็เฮาบูชาก็ได้ แบบเฮาแจกใส่ปราสาทก็ได้ เฮาเฮ็ดเอาปราสาทเฮาแจกใส่มิ่งแล้วเฮาไปบูชาก็เอาก็ได้ ไหนนะแบบหันนะ แบบขุกสากไปทางอยู่หันเลย
อืมแม่นเฮาเห็น
พวกนี้หัน เฮ็ดก็ได้ก็ได้นะตัวเองมีเงิน นี่เฮาบ่มีเงินนี่เฮา ตะกี้ว่าความเดียวหาไปทางนี้ไปหา ได้เงิน นำไปขายเด็กหน่อยตัวเองไปชึงเพชรเกลือเครื่องลูกไปเฮียนชา ลูกไปเฮียน
อืม
2,000ไม่เช้านี่
เออแบบนั้นแหละ ข้าวต้มขนมบ่ติเขา
แต่ลูกไข่นี่มันก็นี่เฮายังอุกแล้วก็จะเห็นนะ ว่ายืมเงินลำบักน้องหักมันบัดพ่อมันทั้งมวลก็หากเสียเงินให้เมียแหละ แล้ว ยาก จักปีได้แล้วเฮาก็บ่ฮู้ <coughs> เขาก็บ่คองของมันนะน้องเขานะอ๋อเฮาเว้านะหั่นน่ะจังได๋มันมีไปหาเนาะ
เออ
แล้วเฮากับพ่อเฮาบ่จักมันหา จักหาแนวใด อย่าเลือไผว่า จักถ้าเจ้ามีก็แล้วว่า
อืม
จะเห็นได้แต่เฮาก็ได้ แต่เฮากับเฮือนลูกผัวแต่เฮาแน่เขากับเราหั่นซะ
แม่นล่ะ
หักคือไรแต่เฮานี่แหละนี่เป็นลูกเป็นเมียเนาะ เป็นก็เป็นนึกตัวเอง
ไปเชยนะอันนี้เอาขนมนี่บ่ต้องไปเฉยเป็นไข้อยู่อันนี้ มาเอาขนมนี่ไว้
อีกแล้วเอาจะไป เอาไป
ทุเอาจะเป็นอยู่บ่จับเลยเพิ่นเฮ็ดอันนี้ตัวนี้อีกนี่อันปึ้มนี่เอาไว้เขียน
มา เอาไป ประตู
เอาไว้สิไปสิเลยเด้เป็นไข้ดีไข้ก่อน
เกีย ประตู ปุ่มเลยเอ้ยพุ่นแล้วไปก็แล้วไปหมดสิ
เออเพิ่นแล้วแล้วเนาะ
มันไม่ได้ไปเลย มีแต่เอื้อยหันละเบ้อ ปุ่มมันก็บักก็หันละเบ้อซื้อให้ฮะ
เออ
อายจะชื่อปุ่มให้น้องก็โลนึงเลยว่าเอ้ยบุญมือ เขาซื้อให้นะ ตอนนั้นหันละเบ้อซื้อ ที่หันบ่มีปุ่ม ชิ้นแหละกับเชื่อแหละ ยามเฮ็ดดินเนี่ยตอนนั้นนะ
เพิ่นไปหาเฮ็ด
กลางบ่เฮานี่แหละไปกลางคืนไปนอนเลยนะไปก้านไปตึง1 โมง
เฮ็ดน่ะเจ้าไปก้านเอา
เออ
โธ่
ไปก้านแต่12 โมงจะแจ้งแล้วเจ้าเนี่ยอึดตะนอนจะไม่ง่ายจึงได้เครื่องให้ลูกอันไหน
เฮาคิดว่าตอน เฮาคิดว่าไปหากลางเว้นนี่นะเอ้ยเนาะ
กลางหากลางเว้นแล้วบ่ทันเขา
เข้าการแล้วเนาะกลางคืนละ
มันบ่ได้เขาการไปที่11 โมงก็มี1 โมงก็มีแจ้งก็มีเขาไปหั่น
อื ม
มันก็บ่ทันหมู่แล้วเขาก็ไปแบบเขาหั่นละเบ้อจึงได้หั่นคือ
ทั้งเฮ็ดปวกก็เฮ็ดหลายได้ปีนี้เนาะ
เออเฮ็ดปวกหลายเฮา บ่ได้เฮ็ดปวกได้แสนนึงอ่ะ
อืม
นั่นน่ะแม่ก็ได้ชินมันหั่นเด้ ตัวเชือกเลย ได้เฮ็ดดินก็หั่นน่ะ เฮ็ดดินแล้วได้150,000เท่านั้นน่ะ อึดตะนอนแม่นง่ายนะจะเป็นไข้ได้หั่นไหน เป็นไข้ว่าซั่นซะ ที่เฮาบ่ได้เครื่องให้ลูกอ่ะ
เอาโคมใส่หัวแล้วก็ไปเนาะเอ้ยน้อย
อ้าวไปแล้วบางอันนี้ก็อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวแล้วบ่อยู่เฮือนนี่
ไปสองพ่อแม่ลูกเจ้าได้
เฮาไปกับอีกับผู้หญิงคือก็ไปนำหมู่เฮาอะ
เออ
ให้เขานอนสองคนเขาละปะเขาเลย เฮาก็ไปนำกับเจ้าพุ่นละ
มันตอบแสงโคมบ่
เออมันแจ้งคักเดี๋ยวคือได้หากลางเว้นนี่ได้
บ่
เออเฮ็ดปวกมันคือเดียวได้
บ่แม่นบ่เค้นให้เฮาไปหาจันเฮาหาเยิงแต่ทางเนาะไปเฮาไปแม่น
บ่เจาะยืงทางจะ คอลญาตีนเฮาก็ใส่กระบอกแหละ
เออ
โชงแขนยาวใส่อากิแบบยานงูหั่นแหละ หันก็ยังน้อยนึงเกือบ
อื
อืม
ม
คิดแล้วก็ตายปะลูกอีหลี
คำยามนั้นมันงูมันนอนเนาะ
เออ เอ้างูมันนอนกลางคืนเองไปตองมัน
อืม นั่นละเบ้อ
เออ นี่เขาว่าเอิ้น ใส่ผูกเขานี่ชักผิชักทันเบิ่งเบิ่งได้เหรอว่าบ่มีเงินคือซื้อเครื่องให้ลูกได้เหรอว่า
เออแม่นความเจ้า
อืม
ได้มือไปได้เนาะกลางคืนแล้วพอได้เนาะ
ได้กับเบะหั่นแหละซื้อ50ไปขายกับโฟมเสียเดียวลายมือหั่นแหละคันเฮาบ่ได้ไปมือหนึ่งเนาะ ตะแลงไป ตะแลงไปจันนี่บ่ได้นอนเลย จะเป็นไข้จังว่า
อืม
กลางเว้นไปออกขายเจ้านี่
แม่นล่ะ
แบบ 6 โมงเช้าไปออกขายแล้วถ้าไปแต่1 โมงก็แจ้งเลย
อืม
เออ
เฮ็ดปวกบ่ได้ปานใดเนาะเจ้า
บ่ได้ปานใด เนี่ยใช้แต่เฮ็ดดินหั่นละเบิดขโมดำนาหมดเฮาไปแล้วบัดนี้
อืม
คือหันไปกับอีแต่หัน แต่กลางคืนเลยมันให้มันนอนนำบักอันนี้ มันนอนนำน้องแล้วเด้ออีเมไปเออ คือบ่ได้ได้เครื่องตัวฮะ
อืม
ก็บ่ได้อีหลีแล้ว ไปได้ละเบ้อได้200,000น่ะได้300,000น่ะชีวิต คืนจะไปตะแคกแล้วหมดเลย ซื้อเครื่องให้เพิ่นที่ไปเลย ที่ไปเฮ็ดได้จังได้อะ แม่ว่าใหญ่แล้วไปรับจ้างผู้เดียวรับลูก ลูกเฮาบ่มักไปเนี่ยบ่เคยไป
มันก็สิกล้าอยู่บ่คือเฮาลมเดียวนั่นล่ะ มันบ่กล้า
มันบ่กล้าฮะละเบ้อ ว่าไปช่างไปชื่อเครื่องในห้างนี่ก็ยังบ่หานะลูกเฮาอย่าเว้าหลาย
อื
เออ
ม
มันคือได้ลูกผู้อื่นไหน นั่นน่ะว่า แค่อึดข้าวน้ำตายแล้วล่ะว่าสิโต อีลีมาว่าหันตั้งไปไปลิ้น
อืม
มีแต่ถามมาอีลีมานะฮักบ่เคยตั้ง อีลียามเอ้น้อยทานบ่เคยถามเฮาเลย แนวนั้นเฮาว่า มันบ่เคยเว้า จะตัวบ่ถามนั่นแล้วเฮาว่า
อืม บัดหอยหอมมันนี่เขาหาเฉยน้อย
การกลางคืนยังว่า
ป้า
ไปกลางคืนได้ เฮาก็ไปอยู่เฮาบ่เห็นห้องกลางคืนบ่ได้หอยอ่ะ บ่ได้
ได้ ได้แต่เฮ็ดเนาะมันขาวมันตอบแน่
อ๋อเฮ็ดแล้วมันตอบเสียงโคแล้วมันคักเลย
อืม
แล้วก็ได้ทหารเฮายาเลย เฮาเมื่อยเฮาไปเป็นไข้นี่ไผเบิ่งนี่ดิเฮาว่า
แม่น
เอาล่ะเจ็บไข้ได้มาแล้วมีไผเบิ่ง เฮ็ดงานให้ลูกเลยเฮาว่า
ระหว่างอันยามฝนกับยามแล้งนี่ยามโดยหาเงินพอได้นี่
ยามนี้พอได้อะยามแรงก็แรงอีหลีบ่ได้ได
จักสิหาเพียงเนาะบ้านเฮา
หาไปทางบ่จักหาได้ หาแล้วเดือน7เดือน8นี่แหละได้
ปลูกกระปูกับปลาเพียงก็พอได้ไปนางขายเนาะ
แบบปูหนักปูนาจังไปกา นี่เฮาบ่ได้ไปแล้วบ่มีหมอไผแล้ว
บ่ไฟช็อต
เอาหมอไผบ่เป็นแล้วเพแล้ว เราบ่ได้ไปบัดนี้นะ ไปหาหยังก็บ่ได้บัดนี้ อยากไปใช้กับมันยากเด็กน้อยนี่นะ เขาย่านคุกเขาแน่บ่อยากอยู่เฮือน
ใช้โคมบ่ใช้โคมนี่บ่ไป
ใช้โคมนี่แหละ
หม้อโคมนั่นบ่
เอาล่ะหักตะโคมเฮาใส่หัวหั่นนะ
เออ
เอาล่ะหักใส่หั่นนะ โคมได้รับเชนผู้ดีมีสระ
แสนปลายโคมนั่นก็ดิ
เว้าช่างงัวเข้าน้ำหันไปมืดไหลงัวทุกทุ่งนา คืนชื่น ไปดีงัว
บ่เห็น
บ่เห็นงัว งัวไปพาเข้าบ่เห็นเลย แน่ตัวเองมีมาไพ่หักงอมไปนะ
เออมันง่วนผัดสูงซะข้าวสูงกว่า
เอาเข้าชูงกับงัว
เออมันแห้งบ่เห็นเข้าไปอีก
อุ้ยว่าไปหาปุกเอามาไพ่มาข้าวพุ่ม1 โมงหัน
1 โมงกลางคืน
<laughs>
ไปปลุกเอาหม้อโคม
ไปปุกเอามาโคมเขา
ยืมมาไล่งัว
นั่งนั่ง อันนั้นให้กันนี่นะมาไผเฮ็ดจังโอ้ยงัวเข้าหน้านะแต่บ่เห็นหุ่งนี่แล้วนะ ถ้าลูกมาเอาให้แล้วเบิ่
เออ
มาแล้วก็ไล่ผู้เดียวแล้วเหาะเหาะถึงหัน แต่ที่ดึงงัวเขาหันคางแล้วเขาบ่ได้มัดแล้วมันบุหัวกระเจ้า ออก
อืม
อ๋อแล้วมันปลุกกระเจ้าหันผูกงัวเขาอีก ป้อว่านางคอได้หน้ามันลุกผูกงัวจะโตมันกินข้าวกะลาว่ะเขาอยากนอนเบื่อ
อืม
ว่ะ ก็จะลุกมาผูกบ่โตชั่วโมง
เออ
เออละ ก็เข้าหัวเฮาบัดแม่หัวเฮาบ่ได้เพเขาว่า แต่ที่ดึงงัวเขาเลี้ยงเขาบ่ได้มัด มันบุกจะออกจากงาน ก็คืนนี้น่ะได้นอนนะ
อืม
นะแล้วลูกบ่มีโคมันใช่ เออ
มันบุเข้าเนาะ
มันบุ ทางหัวเขาเห็ดทางนั้น
เออ
มันหันนะมันมีแต่แนวกินหันนะ อย่าปลุก อีได้ทำกับบ่ปลุกเขายาเขาเจ้าลุกผู้เดียวตัวเอง
อืม
พยายามดอกลุกอ่ะ อีกยามไผมันไปเฮือนคน
ปูปลาก็จักสิหานะเด้ย
โอ้ยปูปลาก็หาได้เฮาบ่จักในหาได้เออ
เนาะ
คือได้เขามีครัวแล้วเขาไปการกลางคืนได้นะ
แม่นล่ะ
เขาไปการห้วย ได้ไหม เขาเอาขายเขา ตัวเองไปหาจะกินก็ยังบ่ได้
เออเฮาเราคิดว่าหากลางเว้นละเบ้อเฮ็ดนะ
เจ้าหากลางเว้นจ้ะ ไปกลางเว้นมันนี่ได้บ่ขมะได้อ่ะอีกดอกหนึงมันยังบ่ได้
หมู่เอาแล้วเนาะ
เออ จักลบกลางคืนเข้าไปกลางเว้นก็จักลบเข้าไป
ป้าอันเก่านั้น
เอาแฟนเก่า <laughs> เออล่ะ
โป้งมาบ่ทันมันก็เนาะ
โอ้
ผู้นี้ลกผู้นี้ถอดอยู่
ยส่งมาบ่ทัน อืม
เฮาไปฮู้แล้วเฮาว่าแค่ฉันสิคิดว่า
บ่ได้ฮู้
เห็นโอ้เฮาคิดอยู่แล้วโอ้ยยามเห็นอยู่เขาว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออกโอ้ยบ่ได้ไปชวนเอ้ยน้อยไปหาเฮ็ดว่ะ
ไปกลางเว้นมันย่านบ่ได้เฮา มันคือกลางคืนเนาะ
ตั้งบ่ได้คิดว่านั้นเจอเขาหมู่เอาหมดละ
เฮ็ดปลูกสลาบ้านควายปีนี้จะบ่แม่นง่ายจะไปเห็นน่ะปีนี้ฮะ
อ้าว
จน
เห็นแต่เขาเอาลงเฮาไปมาเลาะซ้ำ
<coughs> อยู่สลาหันละบ่กเจ้าพุ่นได้ได้ได้เฮาบ่ได้
เออนั่นแล้วบ่เฮาเห็นจักปลายแต่ปีนี้เฮ็ดหันนะ
ลายไหน
เฮาเลยคิดว่าหากลางเว้น
มันผู้ชม
คือบ้านเฮาละหากลางเว้นก็พอได้กินนี่เด้
เออ เอาเขาก็ว่าป้อ
หามันบ่มีป้า
สิเจ้าปัญหาอะไรคือไปมาขายตอนเช้า
เออก็นั้นละเบ้อเฮางึดตดนี่ล่ะเอาเขาไปหาตอนเด้ยเฮาเลยสำหรับเฮาเฮาคิดว่าหากลางเว้นอยู่แล้วเฮานำไปคิดว่าหากลางคืน
คือมาขายแต่เช้า ผู้ชม เขาไป11 โมงเทื่อแจ้ง เทื่อไป7 โมงแจ้ง
อืม
อืม ในนั้นไหนกลางเว้นเขาไม่ได้ไปหาไหน ไปกลางคืนเขาหัน ตะกี้ก็ไปกลางเว้นนะตะกี้แตะก่อนนะ เด็ดไผกับการตูกับการไปแล้วแบบนี้
อืม
ได้อีหลีดอกไปกลางคืนน่ะ เขายาแล้วกลางเว้นบ่ชวนมาไปก็บ่ได้ ยา เออกลางคืนเขาไป แม่ที่บ้านคนไรกลางเว้นเขาไป ขับไปเขากลางเว้นให้เขา บ้านดีนี่ก็การ มาแต่เฮาระเบิดกัน เขาว่าเฮาก็ไปกลางเว้น
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ทันแล้วไปกลางคืนบ้านนะ ไปแล้วก็5 โมงเช้าก็มาคือแต่เฮาก็เลย6 โมงเช้าก็มา
เอาไปขาย
อ๋อมาแล้วก็อาบน้ำเฮ็ดกินแล้วก็ออกแล้วมันนี่ เอาไป
บ้านเจ้าละมีเฮ็ดดินเนาะหลายเนาะ
เฮ็ดดินหลาย ปีนี้ได้ก็จะทางแต่ เขาบ่ทันฮอดดินเฮ็ดดิน
จักหน่อยก็ฮอด
อืมเขาบ่ทันฮอดได้ปลาเฮ็ดดินปีนี้ได้
สิหาซื้อบัดนี้
ปลาเฮ็ดปวกละหมด
ป้าเฮ็ดได้บัดนี้
หายังปงอยู่
เฮ็ดสิบัดยามต่อมาแล้วบ่มีเฮ็ดกินแล้วบัดนี้
อืม
เฮ็ดเพาะก็บ่เห็นปีนี้ฮะบ่เห็นหลายเลย
ปีนี้หลายอยู่เฮ็ดเพาะบ้านเฮาค่ะแต่ละปีหันบ่มีได้ มันไผไหม้ทั่วหมดกวนหันปีนี้หัน ไหม้หมดไหม้
อื
อืม
ม
เฮ็ดชวนนี่ละเบ้อเขามอดแล้วเขาบ่ได้มอดเอาน้ำมาสิได้มอดนะ ยามแลงหัน
เพิ่นสิไปมอดไว้
อ้าวมันไหม้ทั่วบ้าน นั่นพวกชลมตาตกนี่ก็ ไหม้หมด
เออ
อืม เฮ็ดปวกแล้วเขาบ่ได้ย้านเลยบ่อนพวกใส่ลมเฮามันลอกได้
ลอกติ
เออลอกได้
บ่ว่า
เออเขาไปเดี๋ยวนี้ยังลอกอยู่มันจักเฮ็ดแสง คือมาไผนี่
กลางคืนบ่เข้าไปฮะ
เฮ็ดใส่เออกลางคืนไป1 โมงแล้วว่ามันเฮ็ดใส่
เออ
ไปเอาเฮ็ดบวกบอลมาตกฮะ มันเฮ็ดใช้ เลนจุเพิ่นนะ <laughs> เดี๋ยวเก่งไม่ใช่เออ
บ่เทื่อก็แกล้งไม้ใช่
เออมันเคยยอกนะฮั่นแต่มันเป็นพุ่นมันเคยยอกหัว
อืม เออ
มันเฮ็ดลอกมันเอาไม้แกงใส่รถ มันเฮ็ดอันนั้นไหนผู้ชล เฮาบ่ได้ยาน นอนเฮือนเฮายังบ่ได้ยาน ลูกเฮาน่ะยานนะ
เด็กน้อยเขายังย้านอยู่เนาะ
อืมยานลูกเฮานอนกลางคืนเอาผมกุมหัวเลย
อืม
อืม เดี๋ยวดอกไผ่ในเขายังเอาเข้าอยู่ในดอกไผ่ดอกเดียวนี้บ่เห็นอันนี้ฮอกนะ <laughs> เออละ มัน
แต่ละมื้อเราเข้า
บ่ได้เอาเข้าปะอยู่นอกเอาเข้าอยู่ในมันก็มืดแล้วอยู่พุ่นเห็นเลย
เออ
เออละ เอาเข้าได้ว่าดอกไผ่ดอกเดียวนะ อดเอานะย่านก็กวบหัวน่ะกวบเลย
เออย้านเนาะเขาเนาะ
อืมย่านนะเฮาบ่ได้ย่าน ดอกไผ่ลายหน่วยแท้นะเฮาว่า
เขาเห็นในหูในตาเขาเขาย้าน
อืม เห็นแต่มันโชว์พุ่นเลย
นั่นละเบ้อเห็นตอนนั้นละ
เห็นตอนโชว์แล้วตอนมันอยากเชียร์ เป็นห้องออกออก
อืม
ช่อยกันในนา ก็ตายปะลูกกันเลย ตายปะลูกกันนะพี่โตจะสั่งลูกกันได้ ว่าสั่งเรา ไผละสั่งเนาะเนี่ยลูกเอ้ยเลยนะว่าว่า
อืม
โตเอาผัวแล้วนี่ไปเบิ่งลูกกันเลยว่า โอ้ยกันบ่เอาละ ใช่ละเอาละ
อืม
เอาน่ะก็ไปใช้กรรมตัวหันเรา
เออเว้าจำนั้นพุ่นเนาะ
อืม เอาแล้วก็ใช้กรรมตัวแล้ว เอาไปเบิ่ง ยามคือเดียวได้บ่ให้เอาได้ อืม
เออยังห่วงยังอันนั้นอยู่เนาะ
บ่ให้เอาผัว เอาว่าเออ หักตัวเองก็บ่เป็นตะมักบ่เป็นแต่ไปทำได้นะเจออยู่ได้ เฮาก็เคยเป็นอยู่หาใหม่ นี่ฮะเออ ให้มัน
อยู่บ้านได้เฮาหลายแม่ฮ้างแม่ไม้แม่ไม้หลายแม่ไม้พ่อไม้ หลายบ้านแต่เฮา
พอใหม่บ่มีปานใดได้อยู่นี่ได้
หลายละหกอันจนล้นมีแต่พ่อไม้
อือ อยู่นี่บ่มีผู้ใหม่อ่ะ
เมียเขาตาย
บ่มีเลย
เดือนหนึ่งสองสามคนบางเทื่อ
มีใหม่ สี่ห้าคนนั่นน่ะอยู่นี่
ละหกจะเป็น10
อืม
ก็บ่แลตัวเมืองใหญ่เนาะ
เอาบ่ได้ไปเฮิงแล้วไปแต่ผูกแขนพอนางลี แต่ปีใหม่พุ่นเอาไป กินดองน้องสาวเพิ่นเลยเพิ่นบ่ได้มาเอา
อืม
เมื่อแต่เมื่อหันละเพิ่นเอาชื่อซีนชื่อไปช่างแล้ว
อืม
เอาเงินให้ <laughs> ผู้เขาผู้ได้ให้ได้มันมีบอกแล้ว
เออ
ผู้เมเขาเพิ่นเชื่อเงินกับผู้เมเขา
อืม
เอาให้แสนนึง แล้วซีนอีกเอามาให้ลูกตัวกินว่าเมเขา จบมันได้ผู้เมียเขา
เราจบเจือแล้วมิมัน
จบเลย แนวยังเราก็มัดเมียนให้เมื่อ ให้ลูกโตว่ะ ขี่รถกับขี่ลูก รถลูกชายเราอีกได้มือชงแล้วนะ
อืม
ลูกชายตัวเอาเมียน้องบกคันได้บักไปทางละ
เออบักทหารนะบ่
อืม มาชงงานงานนี่หรือ
เออ
<laughs> ตัด เป็นลาบตัดไปจัง จะบ่เอาบ่น้อยโอ้ยบ่ละอายเมื่อให้มีเท่าตัวนะ เอาบ่เอาจะเอาเฮ็ดจัง <laughs> มาอยู่เงินเพะจังเอาละเมื่อเอานะเอาอันหนึ่งบ่ละอายขับใจ เอาเมื่อให้มีเท่าตัวนะ เมียมันก็จบได้
เออ
เที่ยวเดียวมันเอาไป ไปไผขึ้นบักตัวหันบ่มาเอาไปไผ
เออแม่น
มันซ้อนตะเคผู้นี่เมีย
บ่เข้าโรงเรียนเนาะเพิ่นผู้นี้เนาะโอ้ย
เขา
ไม่เคยตัดผมให้นะ
อ๋อ คนในบ้านนี่นะ คนไข่มาหันเด้ดีไข่แล้วตัดกับฉันหัน ไม่ตัดบ่เข้า
จำนี่ก่อนท่านผู้ชมมาเยี่ยมมายามเอ้ยน้อยถามข่าวข่าวเราดุนเราบ่ได้มาหาเดียวเป็นปีแล้วล่ะ ผู้แล้วข้าวซุปแล้วจะมาอีก
เอาไข่เอาไหม
เออขอมกขอบใจหลายผู้เข้ามาเบิ่งเด้อ